สวัสดีครับ ก็อยู่ในรายการ New TV Channel นะฮะ วันนี้จะมาเล่นในโหมดชีวิตรอดนะครับ เป็น part แรกเลยนะฮะ ไม่ต้องสงสัยครับ ต้นไม้มันรูปร่างแบบนี้ผมเอามาต่อเอง ส่วนนั้นปลูกทิ้งไว้นะฮะ เพื่อสำหรับการก็ต้องมีโกงหน่อย เพราะในภูเขานี่ก็คงไม่มีต้นไม้แน่นอนนะฮะ แต่ที่เหลือผมจะไม่ใช้สูตรนะฮะ ผมสัญญา เว้ยทำไมต้องขยักหน้า โอ้โหมึนเลย โอ้โหอะไรนะฮะ อาวุธผมก็ขอใช้อาวุธนินจาแค่นั้นนะครับ ขั้นแรกเราต้องตัดต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ ไอ้เหี้ยต้นไม้ ต้นไม้ <laughs> ภารกิจบรรลุเลยทีเดียวครับ เรียบร้อยอ่ะ หล่อเลยทีเดียว อุ้ย ร่วง ขั้นต่อมาเราก็คราฟสิ่งของนะครับ ครับ ทำไมผมพูดเพราะอย่างนี้นะครับ อ้าว เอาลืมโทษทีครับ กำเบย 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 เราจะใช้ชีวิตอยู่ในภูเขานะ เป็นชาวดอย ชาวดอยนะฮะ ชาวดอย ก่อนอื่นเราต้องสร้างบ้าน เพราะนี่จะมืดแล้วนะครับ ปรับระดับเป็นโหมด easy เลยนะ easy ไม่ใช่ลูซี่นะ รูก็จะมีรูนะฮะ รูแล้วก็ลูซี่ ทุย มุกแป๊ก มุกแป๊ก อย่าใส่ใจครับ จะมืดแล้ว ชิบหายแล้ว ไงดี สร้างบ้านตอนนี้ไม่ทัน ไม้ก็ไม่พอ แต่ผมได้เตรียมอาวุธเด็ดไว้แล้วล่ะ ก็คือการขุดหลุมดิน ทุย ใช่ที่ไหนเล่า แหม ฮ่าฮ่า แต่อีกวิธีหนึ่งของผม ไม้เด็ดของผมเลยอะ สร้างบ้านด้วยดิน <laughs> ทุย แต่ก็ใช้ได้นะเว้ย โอ้ จริงดิ จริงดิ โอ้ กูก็ใช้ละ ไอ้เหี้ย อ้าว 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 เย่ บ้านแสนสวยก็เสร็จด้วยอย่างดี โอ้โห หล่อชิบหายเลย ทุย แม่ง เอา ก็ขอโกงตรงนี้หน่อยนะฮะ โกงไปเลย เนื่องจากไม้เราไม่พอ เราก็จะไปขุดหาข้างล่าง แต่คำถาม เราจะลงกันยังไงดี โห ง่ายๆ ก็แค่โดดลงไป โอ้โห โอ้โห เกือบตาย อี มันน่ากลัวจริงๆ อุ้ย อุ้ย เราต้องระวังสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายด้วยนะฮะ โอ้กูลำบากตอนปีนขึ้นข้างบนนี่แหละไอ้ห่า นั่นการที่เราจะดำรงชีวิตได้เราก็ต้องหาเนื้อแดกกันเลยทีเดียวนะเฮ้ยไข่ไข่ไข่โอ้ยไข่ หวัดดีจ้าไก่เอ๋ยไก่ไก่ <laughs> เนื้อได้เนื้อไก่มานะ แต่ถ้าเราเอาไปทอดนะมันจะ หลอดอาหารเราจะเพิ่มเยอะกว่านี้นะฮะ เพื่อการเก็บเป็นเสบียงเราก็ต้องฆ่าเพิ่มนะ อย่าโกรธถือสากันเลยนะไก่ฉันเพื่ออุ้ยเลยนี่แน่ แล้วเราก็จะตัดไม้กันเลยทีเดียวนะครับ เราโซโล่เราใช้มีดตัดโอ้โหมือจะเทพไปไหนวะ คลิปนี้ผมก็จะไม่ยาวนะฮะเพราะผมขี้เกียจเอาคลิปนานผมจะลงเป็นตอนๆเลย แล้วก็ขอบคุณผู้ที่รับชมจนโอ้โหคุณเทพมากรับชมได้ถึงตอนเนี้ย แหมต้องชมเลยนะฮะ อีกต้นหนึ่งก็พอละ อีกต้นหนึ่งเราก็จะไปคราฟของนะคราฟบ้าน เส้นทางอันยาวไกลยังอยู่ข้างหน้าเราจะไม่ทิ้งเส้นทางนั้น กูพูดอะไรของกูเนี่ยโอ้โห อย่าใส่ใจนะอย่าใส่ใจ อย่าใส่เจียนะอย่าใส่เจียอ้าวแป๊กอีกแล้ว มุกฟืดมุกฟืด ไอ้เชี่ยกูจะเอาได้แล้ว ดอกเชี่ยอะไรวะเป็นต้นเป็นดอกหญ้าๆโอ้โหมันยุ่ยๆจิ้มหายเลย เอาเราไปกันเลยนะครับ มุ่งหน้าสู่แดนตอน บ้านกูอยู่ไหน เฮ้ยไก่คุงสวัสดีไก่สวัสดีเฮ้ยมึงพูดได้เหรอมึงเจ๋งไปไหนวะมึงพูดได้ ฆ่าไก่แบบไร้เหตุผล ทีนี้เราก็จะปีนขึ้นข้างบนกันเลยนะครับ แต่คำถามกูจะปีนยังไงดีครับ เมื่อปีนเสร็จแล้วเราคราฟของเสร็จเราก็จะตัดคลิปกันตรงนี้เลยฮะ ตัดคลิปกันเลยนะฮะตัดคลิปทุย เชี่ยมีซอมบี้หรือเปล่าวะ ซอมบี้ที่ไม่ได้มาจากไหนนะก็คือซอมบี้นั่นเองทุย ไม่ใช่แล้วแหม เฮ้ยเชี่ยกูจะขึ้น เส้นทางมันช่างยากลำบากเช่นนี้เองหรือนี่ อย่าใส่ใจคำพูดผมเลยโอ้ชิบหายละ โอ้หล่อจริงๆเลยคนหล่อต้องคนหล่อเท่านั้นถึงจะทำได้นะ ใครไม่หล่อนี่ก็ทำได้อยู่ดีแหละครับ แล้วกูจะพูดทำไม จะถึงบ้านเราแล้วจริงๆก็ไม่มี บ้านแสนสวยนะบ้านแสนสวยที่ทำจากดินนะฮะโอ้โหสุดยอดอุ้ยชิบหายแล้วหลอดอยู่เริ่มลดแล้ว ครับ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  โอ้ย กินอะไรดีก็ต้องกินไก่เนี่ยแหละ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราต้องขุด แล้วเราจะขุดไอ้นี่ที่ขุดก่อนนะฮะ <laughs> อะไรวะ มันคนสับสนนะ เราจะไปขุดทองกันนะฮะ ทุย เอ้ย ขุดดินถูกแล้ว เอ้ย ขุดเอา แหม ทำ innocent ทำ innocent เราจะไปทำเตาเผาเพื่อทำให้หลอดอาหารเรา อันนี้เราก็จะ mission ที่หนึ่งเราก็จะสำเร็จนะครับ เราก็จะตัด part กันเลยนะฮะ ลุยกันเลย ลุยกันเลย เอ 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 ขอตั้ง part นี้ว่าเอาชีวิตรอดในภูเขาใหญ่ เรามีชีวิตรอดด้วยการขุดทอง ทุย จะพอวะ ตัดมาไม่ได้ดูเลยกู เยดดูพอด้วย เอาชิบหายละ แต่ไม่เป็นไรนะ เราไม่จำเป็น เราต้องใช้นี่นะครับ เราก็ใช้ไม้แหละเผาได้นะ แล้วเราก็ mission เราก็สำเร็จแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย see you see you ดูหน้าหล่อๆนะฮะ ทุย ดูนะ มันลองแดกกัน ลองแดกเสร็จเราก็จะตัดคลิปไปเลย เต็มหลอดเลย เหลือครึ่งหลอด บ๊ายบายครับ